20 ปีที่หนูไม่มีบัตรประชาชน ลำบากยังไงบ้างใช้ชีวิตมายังไง
ก็ลำบาก ก็ใช้ชีวิตแบบคนปกติแหละแต่ว่ามันแค่ไม่มีบัตรประชาชนแค่นั้น
อ้าวถ้าใช้ชีวิตแบบคนปกติได้ก็ไม่ต้องมีก็ได้นี่
ไม่เอา อยากมีงาน
<chuckles> อ๋อตอนนี้หนูทำงานไม่ได้ไม่มีงาน
เหมือน ไม่ได้ก็แค่ไปรับจ้างแค่รายวันแค่นั้น
อ๋อ หนูอยากทำงานอะไรอ่ะ
แบบ ทำงานแบบประจำมีเงินเดือนแบบนี้
คือว่าพ่อกับแม่ อั่น ตอนคลอดนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้นะครับ เพิ่นบ่ได้แจ้งเกิดแจ้งหยังนะครับ ก็เลยเป็นคนตกหล่นจนฮอดปัจจุบันนี้นะครับ มันก็ ส่ำคนต่างด้าวอะครับ ต่างด้าว50% บ่แม่นคนไทยเต็ม บ่แม่นคนไทย100%นะครับ มันเป็นจุดด้อยจั่งซี้ล่ะครับ
สองพี่น้องคนไร้สถานะทางทะเบียน ตลอดเวลา 20 ปี พลอยและเจ ใช้ชีวิตและเติบโตมาท่ามกลางสังคมที่ดูเหมือนจะปกติครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ในแง่ของสิทธิและฐานะคนไทย
น้อยใจในโชคชะตาชีวิตไหม
ก็มีน้อยใจบ้าง เวลาเครียดบ้าง
เครียด
ทำไมมันไม่เหมือนคนอื่นเขา
ไม่เหมือนยังไง
ไม่เหมือนทำไมเราไม่มีบัตรประชาชนเหมือนคนอื่นทำไมไม่ได้ทำงานประจำเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราต้องมาลำบากเพราะไม่มีบัตรประชาชนแค่นี้เหรออะไรอย่างเงี้ย คนอื่นทำไมมันดูง่ายแต่ตัวเองแบบ ทำไมมันยากกว่า บ้านกว่าเมืองเขาอะไรอย่างเงี้ย
ลำบากไหมใช้ชีวิตลำบากไหม
คือว่าลำบาก มันก็ลำบาก มันเป็นจุดด้อยนะครับ จุดด้อยของผมจุดหนึ่งเลยครับ ถ้าว่าเงินทองผมก็หาได้อยู่ แต่ว่า ยามหน่วยรัฐ เพิ่นแจกของแจกหยังก็บ่ได้จั่งซี้นะครับ มันเป็นจุดด้อยของผมนี่ล่ะครับ ผมอยากได้แต่บัตรนั่นล่ะครับ บัตรประชาชนครับ เงินทองผมหาได้อยู่แล้วครับ เวลาโดนคนอื่นพูดว่าคนต่างด้าวไม่มีบัตรนี่มันรู้สึกน้อยใจนะครับ บางครั้งผมก็โกรธนะครับ ว่าทำไมเราไม่มีเหมือนคนอื่นเขาอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
สาเหตุที่ทำให้พลอยและเจ เป็นบุคคลไร้สถานะทางทะเบียน ก็เพราะว่าพ่อล้มป่วยจนเสียชีวิต แถมยังต้องพลัดพรากแม่ตั้งแต่ที่พวกเขายังเล็กๆ เมื่อพ่อแม่ของเด็กน้อยไม่ได้ดำเนินการแจ้งเกิดรายชื่อของพวกเขาจึงตกหล่น สองพี่น้องจึงจำใจรับชะตากรรมใช้ชีวิตตลอด 20 ปีที่ผ่านมา อย่างไร้บัตรประชาชน
ณตอนนี้วุฒิหนูขออนุญาตถามว่า อยู่ที่ชั้นอะไรล่ะ
วุฒิการศึกษา
ใช่ใช่
จบแค่ป.
จบป.6 แล้วหนูจะเรียนต่อไหม
ถ้าได้บัตรประชาชนก็จะต่อกศน.
อืมแล้วก็ทำงานไปด้วยใช่ไหม เจเคยไปติดต่ออำเภอมาแล้วใช่ไหม
เราไปก็ป่าแล้วครับไปหลายครั้งแล้วครับ
ไปกับป้า ไปหลายครั้งแล้วด้วย
ครับ
มันไป
เขาให้คำตอบว่าไง
เที่ยเดียวดิ
ต้องเอาแม่มายืนยันอย่างเดียวครับ
ทำไมใช้สิทธิ์ในความเป็นพ่อศักดิ์ยืนยันไม่ได้เขาได้บอกเหตุผลหรือจำเหตุผลได้ไหม
อันนี้ผมไม่ทราบพี่ เกิดมา ก็ยังไม่เห็นบัตรไม่เห็นอะไรเลยครับก็เห็นป้าคนนี้พี่สาวเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะครับ เอา ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยไปก็ไม่ได้ครับ
เอาผู้ใหญ่บ้านเอา แม่เอาผู้แก่ไปเขาก็ไม่ทำให้เรานะไม่ได้ไปแต่ผู้ใหญ่บ้านเอายายแก่ๆที่หลังครอบไปเขาก็ไม่ให้
โกรธพ่อโกรธแม่ไหมทำไมแบบ
ถามไหมว่า
แค่นิดหน่อยเองทำไมไม่พาไปทำมันลำบากมาจนถึงตอนนี้
ถามว่ามันโกรธไหมมันก็ คิดน้อยใจอยู่ครับพี่คิดน้อยใจอยู่ว่าทำไม เราเป็นคนไทย แท้ๆทำไมไม่มีบัตรเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะครับ เวลาไปเรียนอะไรก็ จะสอบโอเน็ตนี่ก็ยากนะพี่ แต่ก่อนนะครับที่ว่าจะไปสอบโอเน็ตตอนป.6 นะครับ ก็ใช้เลขไม่เหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยนะพี่
อืม
เลขบัตรประจำตัวนะครับ
รู้สึกว่าเราแตกต่างเนี่ยนะ
ครับครับทั้งที่ก็เป็นคนไทยที่เกิดอยู่ไทยแท้ๆเลยครับยังไม่มีเหมือนคนอื่นเขาก็ บัตรนี่แหละครับมันเป็นจุดด้อยของผม
เคยคิดภาพไว้ไหมถ้าสมมุติว่า วันหนึ่งถ้ากูมีบัตรประชาชน
คิดพี่คิด
เล่าให้ฟังหน่อยมันจะเป็นยังไง
อยากได้รถเป็นของตัวเองจะออกรถกระบะสักคันนะครับ ผ่อนอะไรเป็นของตัวเองเงี้ยครับพี่แค่มีบัตรใบเดียวมันทำได้ทุกอย่างเลยพี่
อืม
มัน
ในฐานะคนไทยอะนะ
ครับมันจะง่ายไปหมดเลยออกอะไรก็ง่ายทำอะไรก็ง่ายครับ ความฝันของผม
อันนี้ตัดวางเรื่องบัตรประชาชนไว้ก่อนนะคิดถึงแม่ไหม
คิดถึงมาก
ถามจริง
คิดถึง
เคยอยู่กับคุณพ่อไหม
เคย ตอน อยู่ที่อำเภอเพ็ญพ่อป่วยติดเตียง
อืม แล้วตอนนั้นหนูอายุเท่าไหร่2 ขวบ จำคุณพ่อได้แล้วเหรอ
จำไม่ได้
<chuckles> จำคุณแม่ได้ไหม
ไม่ก็ไม่เคยเห็นหน้าแม่ตั้งแต่เกิด จนเท่าปัจจุบัน
ทำไมเขาไม่พาหนูไปแจ้งเกิดอ่ะ
ไม่รู้
ถ้าสมมุติว่าพี่เต้ยตามไปเจอเขาอ่ะเขายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย ฝากอะไรไปบอกเขาไหม
ก็บอกว่าคิดถึงแล้วก็อยากถามว่าแม่สบายดีไหมก็แค่นั้น แล้วก็กอด
อยากกอดเขาด้วยเหรอ
กอดมาก
ไม่โกรธเขาเหรอที่ทำให้หนูไม่มีบัตรประชาชนเลยนะ
ไม่ โกรธ อยากบอกแม่ว่า ถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่ก็มา ทำบัตรประชาชนให้แล้วก็อยากทำงาน อยากให้แม่สบายบ้าง ถ้าแม่ยังมีชีวิตอยู่ ก็อยากทำเหมือนที่ลูกคนอื่นทำพ่อกับแม่
หนูยังถามตรงๆว่าในความรู้สึกลึกๆมันมีความรู้สึกนั้นเนาะ
ก็หวังว่าสักวันจะได้เจอแม่
พี่ดอกรักในฐานะพี่สาวคนโตกับบทบาทหนึ่งในผู้ปกครองของพลอยและเจก็คอยช่วยเหลือน้องทั้งสองคนมาตลอด แต่ด้วยที่มาที่ไปของเด็กไม่ค่อยชัดเจนช่องโหว่ของพยานหลักฐานทั้งบุคคลและเอกสารลายลักษณ์อักษรค่อนข้างเยอะ ความพยายามตลอด 20 ปีจึงยังไม่เป็นผล
อ่ะเดี๋ยวนะไล่ทำไล่ เส้นเวลากันอีกทีหนึ่งว่าน้องพลอยกับน้องเจเนี่ยมาได้ยังไงเนาะ ปกติพ่อกับแม่เขาเนี่ยพ่อศักดิ์
จ้ะ
กับแม่นิ่มด้วยแม่นวล
ไม่นุ่มนวล
แม่นิ่มนวลเขาเป็นคนที่ไหนอะไรยังไง
ได้ยินเขาข่าวมาว่าเข้าไปเจอกันที่รถทัวร์นี่แหละเนี่ยรถที่บกสน่ะ
อ๋อบขส
บกสเพราะแกเป็นคนขับรถยังไง
ไปเจออยู่ อ่าอ๋อ
ก็จะไปเจอกันก็จะเอารักกันก็จะเอากันอยู่ด้วยกิน
ไปเจอกันตรงนั้น แล้วพากันไปทำมาหากินที่ไหนอะทีนี้
เขาก็ไป ทีแรกก็ไปเช่าบ้าน ที่อุดรบ้าง
อืม
ก็ตอนนั้นยังไม่ได้เด็กตรงมันยังไม่ได้ไอ้พลอยเขาก็เป็นคนเล่ร่อนไปขายของตามงานที่ป้าพูดนั่นแหละ
อืม อ่ะ อ่าอ่า
ไปขายของตามงานก็ไม่ได้ก็ท้องปรุงไอ้เกออกมาท้องแล้วก็ไปคลอดที่อุดร
อ่ะ ท้องเจแล้วไปคลอดที่อุดรโรงพยาบาลศูนย์อุดรนะ
จ้าไป ลงอุดรไอ้เกก็ กำลังหัดเดินนี่แหละก็พากันไปขายของไป
อ่า
หากินของเขานั่นแหละไม่นานก็มีไอ้พลอยมา
ของ เดี๋ยวนะตอนที่มีเจเนี่ย
จ้า
ก็คือพาไป มีใบอันนี้เรียบร้อย
ยังไม่มี
มีใบเขาเรียกว่าใบอะไรใบรับรองการเกิดจากโรงพยาบาลได้มา
ไม่มี
อ้าว
ป้าเพิ่งไปค้นเนี่ย
อ๋อเพิ่งไปค้นแต่มี
เพิ่งไปค้ นเพิ่งไปค้นแต่ป้ารู้ว่าเขาเกิดที่อุดรเพราะป้าไปเสียค่าโรงพยาบาล
อ๋อ อ่า อ๋อ
แต่ก่อนมัน1,500ป้าไม่มีตังค์แต่ก่อนน่ะป้าเลยไปขอเขาเขาเลยให้เสีย700ไม่นานเขาร่างกายเขาแข็งแรงเขาก็ไปทำงาน
อ่า
เขาก็ไปทำงานอีก
พอหลังจากนั้นมามีน้องพลอยต่อมา
จ้าก็ไม่มีน้องพลอยเขามาอยู่บ้านเรา นานเขาก็มาปลูกกระต๊อบอยู่โน่นอยู่ตั้งหลายปี
แล้วพ่อเขาไปไหน
พ่อเขาตายแล้ว
พ่อเขาได้แจ้งเกิดลูกไว้ไหม
ไม่ได้แจ้งเลย พ่อเขาบอกอยู่ว่าเขาไม่ได้แจ้งไม่ได้อะไร แต่ก่อนแม่ ป้าก็ถามเขาเขาบอกว่าแจ้งแล้วอยู่ที่สำเนาทะเบียนบ้านพ่อแม่กูนู่น คนไทยแล้วเขาก็พูดอย่างนี้ จะแจ้งแล้วบอกแจ้งแล้วเขาก็พูดอย่างนี้เขาก็คนไป
เออ และเคยเห็นเอกสารนั้นไหมที่เขาบอกว่าแจ้งแล้ว
ไม่เคยเห็น
ได้ไปเช็คมาไหม
ไปเช็คแล้วมันไม่มีที่สำเนาทะเบียนบ้านของเขาเนี่ย ที่อำเภอเขาไปค้นมันไม่มีชื่อเด็ก มันมีแต่ชื่อพ่อแม่อะไรชื่อ พ่อสมภารเหรออะไรมันไม่มีชื่อเด็ก
อ๋อ อ๋อไม่มีชื่อเด็ก
ไม่มีเลย
อ๋อไปค้นแล้วด้วย
ไปค้นที่อำเภอ ป้าก็ได้ที่รูปของมัน แม่ไอเจมานี่แหละค่ะแต่ก่อนนานแล้วที่แม่ไปค้นน่ะแต่มันไม่มีชื่อเด็ก
พอทีนี้เขาหอบกันไปทำมาหากินปุ๊บ
จ้ะ
กลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือ ไม่มีแม่นวลละ
ไม่ไรแม่นวลทิ้งเขาละ
แม่นวลทิ้งเขาแล้วกลับมาพ่อ
ไม่ มี 3 คนจ้ะ
กับลูกชายลูกสาว
จ้ะเขาก็มาป่วยอยู่กับแม่ป้านี่แหละ ก็อยู่ไม่ได้ประมาณ3 เดือน ก็มาป่วยแล้วเขาเนี่ย ทำงานศพเสร็จเขาญาติของพ่อเนี่ย
อืม
ก็มาขอเด็กไปเลี้ยง เพราะป้าไม่มีอะไรที่จะเลี้ยงเพราะลูกป้าก็3
อืม
คน2คนแต่ก่อนมันยังไม่มีอะไรจะเลี้ยงป้าก็เลยให้เขาให้
อืมอืมอืม อ่า อืม
น้องพ่อไปเลี้ยง เลี้ยงก็แบบ ไม่รู้ว่าเขาอะไรเขาว่าไอ้กีมันเป็นคนทะเลาะกับลูกสะใภ้เขาก็เอาผู้ชายกลับมาให้ป้าป้าก็เลี้ยง
อืม อืมอืม
เขาก็เลี้ยงแต่ผู้หญิงเลี้ยงไอ้พลอย
อืม
ก็เลี้ยงเขาจนโตอ่ะ
แล้วเขาให้เหตุผลว่าอะไรทำไมถึงไม่สามารถทำบัตรประชาชนได้
ป้าเขาไม่ตอบเขาบอกว่าตามหาแต่แม่อย่างเดียว เขาไม่ใ
ไม่ให้คำเหตุผลอะไรอื่นเลย
ห้คำพูดคำตอบอะไรเขานายอำเภอเขาบอกว่าไปตามหาแม่มาเพื่อตรวจ DNA อะไรของเขาเขาพูดอย่างนี้
อืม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 
ป้าเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เขาทำให้เราไม่ได้เราไม่รู้ว่าเราจะไปทำยังไงเนาะ
โอเคอ๋อนี่ไง
ของแม่เขา นี่อันนี้แม่เขาเนี่ย
นิ่มนวลเสียวชัยภูมิคือหน้านี่แมนบอเคยเห็นบอ
จ้ะ
หน้านี้นะ
หน้านี่แหละเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย
สูงขาว
จ้ะแกเป็นคนใหญ่ใหญ่เหมือนป้าใหญ่กว่าป้าอีก
ร่างใหญ่
ใหญ่กว่าป้าอีกไม่รู้ตอนนี้แกจะผอมหรือยังไงมันไม่เห็นกันตั้งกี่ปีแล้ว
เดี๋ยวนะ
ของไอ้เจนี่มีครบทุกอย่างนั้นน่าจะทำได้แต่ไอ้พลอยนี่
เขาให้เหตุผลว่าอะไรของเจเนี่ย
เขาก็บอกให้ป้าไปตามหาแต่แม่อย่างเดียว ไม่รู้ว่าป้าจะไปตามที่ไหนเนาะคุณน่ะ แต่อุดรก็ไปยังไม่ถูกเลย
เดี๋ยวเต้ยลองคุยกระบวนการมาก่อนแล้วเลยเราประสานกันเรื่อยๆ
จ้ะ
อาจจะได้ช่วยน้องๆทั้งสองคนให้มีบัตรเนาะ
โอ้ยก็จะบุญพระคุณยังหลายคนละเอ้ยจ้ะ
จ้ะ เนาะ เข้าใจว่า
เหลือตัวน้อง
20กว่าปีมันคงใช้ชีวิตลำบากมากๆเลยเนาะ
มันต้อง ลำบากไปใส่ก็ไปบ่ได้ ไปเหตุการณ์เหตุงานแกทั้งแกเป็นคนดีพร้อมไอ้เกนี่เห็นบ่เนี่ยบัดนี้ค่าแรงเพิ่นได้แพงๆเจ้าของก็บ่ได้แพงข้ามเพิ่น
นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นครับ ขั้นตอนต่อไปในการช่วยเหลือพลอยและเจ เพื่อให้ได้มาซึ่งบัตรประชาชน ต้องไปตามหาแม่เพื่อมาตรวจ DNA สถานเดียว หรือมีทางเลือกอื่นได้อยู่บ้าง ติดตาม EP 2 นะครับ